มานั่งอมยิ้มดู คือแชทสักกลินอ่ะ ถือโทรศัพท์ด้วยนะ แล้วก็เดินยิ้มยิ้มมาแล้วก็มานั่งเปิดดูแล้วก็ยิ้ม อันนี้ เอาอย่างนะบอกที่บ่ต้องบอกเอาอย่างมานั่งนี่รถ ยิ้มยิ้ม เนี่ยดูคลิปที่สักกลินส่งมาให้ไงแล้วก็ยิ้ม เอาโทรศัพท์มาแนบอกแล้วอมยิ้มมองไปข้างหน้า ข้างหลังเหลือเยอะไหมครับเบี่ยงไปซ้าย
เสียแห้งไรว่า
แอน นี่ส่งยิ้มสิโอเค
ตาเลย
น้ำตาครับ พี่ลินหยอดให้น้องหน่อยครับ ขอแบบเทคเดียวผ่านเลยนะพี่นะ
ถ้าไม่ผ่านพี่เอาหอมน้ำมาใส่ตาน้อง
ถ้าไม่ผ่านเจอหอมแน่
แล้วน้องก็จะร้องทั้งวันเลยนะ
เออ
เอาคนที่ใส่รถ
พี่เงยหน้าขึ้นอ่ะลืมตาไว้ด้วยนะยอมแสบตาเตรียมกด record ไปเลยแพนกด record ไปเลย
บีบใส่ตาเลย
แนนหลบก่อนค่ะแนนฮะ เดี๋ยวพี่จะให้คิวเดินเข้ามานะ ไม่ใช่แนนไปอยู่หลังนั่นแหละเขาเดินมาเลยไปอยู่หลังไปอยู่หลัง
หลบหลบ
เอาไหม เออ record แล้ว เศร้า แนนมา
สวัสดีคือดีใจแบบ เด็ดออกเนี่ยโอ้ย ยิ้มเขาก็บอกกันเลย
เอาแนนแอบมาแอบมาแนนแอบไปแอบแอบไปแอบ ตรงนี้ครับ วิ่งผ่านวิ่งไปไม่ เออ วิเล่นเลยนะพี่นี่พี่จะจับไปแนน พี่หลบยิ้มไว้ ก็แนนหันมาเอ็นดูที่หันมายิ้มแอบมอง เอาเลือดไหลออกใต้ทั้งใต้หูฟังพี่เข้าใจป่ะเลือดไหลมา เอาด้วยแนนเอาด้วย เอาเร็วเร็วเร็ว
รถก็จะเป็นหลายหลายครับพี่น้องครับ
พอแค่นี้
รถตาย รถตายยังยิงมัน รถตายอยู่ดี โอ้ยตายแล้ววันนี้ โอเคเลย ตายสุด นี่รถติดเลยครับโอ้ลงทุนปิดถนนเลยครับพี่น้องครับ รถก็ตายมาแล้วคนก็ตายมาเนี่ย โบกไปแล้วรถไหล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 
เอาไหมนะ ลงทุนเหรอเนี่ยสักเล็กเกิดเหรอเนี่ยงานนี่เอาได้เอาได้
มาทานครับพี่น้องครับmvนี้ลงทุนมากๆครับพี่น้องครับรถกระต่ายดีคนกระต่ายครับวันนี้ รถถอยรถถอยมาไงมาไงรถถอย นี่ไม่ไงนี่ก็ได้
ได้ปะท่านได้ปะเอากว้างเอากว้างเก็บกว้างกันครับ
ก็เบรกอยู่นะ ฮะ
เก็บกว้าง
ธรรมดารถแต่ละประเทศนี่
หลบได้หลบได้หลบได้ครับ
เบรกแข็งเลย บรรยากาศนะครับลงทุนนะครับ ตายดีครับพี่เอกห้อง นี่ตายธรรมดาเลย รถคันนั้นก็ตาย นี่เราปิดถนนถ่ายเลยนะครับ เอฟซีรถแห่สัจจวนเฮา ฝากไว้นะครับเด้อรถตาย ฝากไว้เลยปิดถนนถ่ายนะครับโอ้โหลงทุนขนาด
เอาเลยนะ ไม่หนีมา ได้ปะ ได้ปะ ไทยมุงครับไทยมุงเขามาหุ่มเลยครับ
เอาไทยมุ่งไทยมุ่ง
ไทยมุงอยู่นี่ไทยแหมแล้วเลยรอบเดียวเลย
คนก็เนี่ยเมืองวัดถีบเลยครับพี่น้อง
เพื่อนหวังกันนะเนี่ย นั่นเองโดนเตรียมนะ
ก็จะว่ามันอีเลยนี่เลือดเตรียมถนนอยู่
ไทยมุงครับไทยมุงครับ
ไทยมุง
ไม่ค่ะไม่ค่ะมาแล้วครับ ไม่ค่ะมาก่อน
เราปิดถนนไทยนะครับเราโอ้ขออนุญาตเรียบร้อยนะครับไม่ต้องดราม่ากันนะครับพี่น้องฝั่งไปสุขุมทุกคนนะ
เข้าก็ได้ไทยมุงแต่คือยังให้หยุดน้ำตาให้น้องนะครับพี่
หลบกล้องเสียงเรียนหลบกล้องไปบังกล้องเขาทำไม
ขาดอะไรมากครับ สวัสดีครับ ไอ้
พระเอกเขาเป็นหยัง
ทีมไทยมุ้งแลนมาจากข้างหลังนะครับเมื่อกี้ครับไทยมุ้งเมื่อกี้ครับ
หลบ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 
ไทยมุ้งไม่มีพี่ลิงครับพี่ลิงเขาที่หลังครับมายืนล้อมหลายๆตอนโดนขึ้นครับ มีไทยมุ้งอย่างคนเมื่อกี้ ครับเราดูนะครับเอามาไม่คุณหนึ่งว่าไม่คุณหนึ่งครับแลนมาน้ำกัน
เฝ้าไปเฝ้าไปแล้วว่าซั่นว่า
ไปยัง
นึกว่ามันเรื่องจริง ฉันวิ่งมาเอาพระเอกของเขาเป็นหยังเอาไปเนี่ยเฝ้าไปเฝ้าไปว่าซั่น
วิ่งมา เอาจะหมดแล้ว เดี๋ยวงั้นพัดได้เอาแค่เอาน้ำตาพี่ยิงเอาน้ำตาให้น้อง ไปเกตถอดแบงค์เชิญมาถ่าย เอาแบตก่อนหน่อยมั้ย จับหน้า
เรื่องจริง
เหมือนเดิมวิ่งเข้ามาแหวกขอแหวกเข้ามาอีกรอบหนึงเหมือนเดิม
อะไรก็
มันต้องปัดน้ำตาใส่ตอนเนี้ยเพราะว่ามันเป็นน้ำมันไหล
เดี๋ยวแคบอีกรอบหนึ่งพี่ใส่ให้อีกรอบหนึ่งเจาะแคบ
เตรียมหยอด
เรือ นี่เล่นแบบอีเรือเปลี่ยนแบตก่อนขึ้นไหน เอาเก็บอีกแค่หนึ่งก่อนกัน
เอาฝามาเอาฝามา
ฝาเธอตำรวจมึง
อายุแทนไม่ใช่สิเอาพี่ลินใส่น้ำตาอีกรอบหนึ่งยืนก็เก้านะครับมาก็ไม้ใจกันครับ
สุดท้ายสุดท้าย
ตายแล้วแบตจะหมดแล้วด้วยเดี๋ยวจะดวลบินแล้ว
นะสุดท้ายโอ๊ย
ไอ้ครับไอ้ยึดกันที่ต้องให้น้องคนแบกเอานะพี่ลินใส่น้ำตายัง
ยกเข้าไป
พี่ไม่ต้องแหวกแล้วค่ะพี่เข้ามานั่งร้องไห้เลยค่ะมา
ไม่ต้องแหวกไม่ต้องแหวก
ไม่ต้องแหวกแล้วเพราะว่าเราถ่ายกว้างกันแล้ว
ใส่ตรงไหนใส่ตรงนี้
นั่งเลยนั่งเลย
ใส่เลยนั่งเลยพี่นั่งเลยค่ะ
นั่งเดี๋ยวพี่ใส่ให้เงยหน้าขึ้นมาหน่อย
กด record ไว้เลย
ไปก่อนไปเลย ร้องเลยทีนี้โอเคร้องเลย
ยืน
มือปิดปากให้
ไอเป็นหยัง
ไปคุมไฟไปคุมไฟไปคุมไฟพี่จะเก็บภาพไว้คุมไฟไปก่อน
ไอเป็นหยังไอ
เตะออกเลยนะ
คุณไฟเสียใจเสียใจ
ได้ป่ะได้
เสียใจ
เอาอีกมามีแทนมาพันอะไรพันอะไรพันอะไรสักลิ้น ดีมากเล่นแบบนี้แหละ พี่พอแล้วพี่ โน้มตัวขึ้นไปคุกเข่าแล้วร้องไห้อ่ะ จะเอาท่านี้ไง แค่ไหนครับพอแล้วมันเป็นอะไร ครับโดนขึ้นเลยครับหลบทีนี้ ผมให้คิวรถมาเลยนะทุกคนอยู่เหมือนเดิมครับใครมุมอยู่เหมือนเดิมครับ ขัดปะลงมาไหมอาจารย์
สมจริงสมจริงครับสมจริงครับ
ลงไหมลงไหมได้ไหมไม่ได้เพราะน้องยังไม่เล่นเลยพี่
ยังไม่เล่นเลย
คัดครับถอยรอบนึงรถถอยหลังให้ผมนิดนึง พี่พอพี่สั่ง action พี่เล่นเลยนะพี่
สมจริงครับสมจริงไปกินอยู่บน
ไม่ต้องแบ่งตานะเพราะว่า
เอาขึ้นสูงเลย
พี่เก้
เอาขึ้นสูงเลยบอก
ครับ
เอาขึ้นเห็นซ้ำมันมีดไม่เห็นซุ่มห้องนะ
ขอ เทคเดียวผ่านเลยนะ
มัน
บ่หมุนเนาะบ่หมุนบ่งามเลย มันบ่งาม ฝากไว้นะครับสำหรับผลงานเพลง cover ล่าสุดของแนนพนิดานะครับผมทางช่องรถแห่สายจวดวันตัวครับ พี่ชายเอ๋ยนะครับ ลงทุนถ่ายทำปิดถนน อำเภอโขงเจียมนะครับตลาดนาตลาดโขงเจียมนะครับเนาะขออนุญาตเจ้าหน้าที่เพิ่นเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ
ได้ครับ ตอนนี้ไม่เห็นรถพร้อมไหมจัน
โอเคครับผมฝากด้วยครับ
5 4 3 2 action เอาเลยครับ
ฝากด้วยนะครับผม นี่ครับบรรยากาศถ่ายทำเราครับ ลงทุนครับฝากไปเบื้องเลยนะครับเด้อ FC เราเนี่ยสายจวดเอา คลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายจวดจวด